อันนี้เป็นไรครับอะไรติดคอหรือเปล่า
อ่ะ อ้าวเสียงน้ำแข็งไง
ชอบแบบสามขวบอะครับได้ไหมกำลังดิ้นดิ้นเลย
ไม่นะ
ก็ยัง <laughs> ไม่เหมาะครับไม่เหมาะเท่าไหร่
แต่เขาแบบ
อืม
คลั่งรักคนคนหนึ่งมากๆแล้วคุณก็เหมือนด้วย
อุ้ย อุ้ย
คุณเหมือนคนคนนั้นที่เด็กมันคลั่งอ่ะ
อุ้ย
โอ้น้องกระหล่ำชื่อน้องเฟย์ตัวเล็กๆน่ารักเป็นเด็กสามขวบคนที่ชื่อ Jackeyy หรือเปล่าโอ้น้องเฟย์เขาชอบคนนั้นมากเลยนะ
ถ้าน้องคุณดมกาวเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวผมกลับมาคุยด้วยถ้าน้องคุณเริ่มดมกาวเป็นอะ
น้อง น้องน้องเป็นผู้หญิง
ก็ผมชอบผู้หญิงแบบนี้ครับ
น้องยังเด็กโอ้ยชอบแบบทรงแบดแบดเหรอคะ
ไม่ครับชอบผู้หญิงดมกาวครับ
แฮะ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 
อะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ
แฮะแฮะแฮะแพลบแพ
เอากาแฟไหม
ครับผม
ลบแพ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 
เอากาแฟไหมคะ
ชื่อใครชื่อใครครับเนี่ย
ลบแพลบแพลบแพลบ
ใครชื่ออะไร
ชื่อชื่อ อืมถามแม่ค้าเหรอคะ
ไม่ครับถามคนที่นั่งอยู่
อ๋อคนนี้น่าไม่รู้ค่ะ
ไม่ใช่ครับคนนู้น
ถาม อืมไหนน่ะไหนอะ
นู่นครับนู่นนู่น
คนนู้นเหรอคะที่ป้ายกระดานนั่นน่ะเหรอ ไกลไปค่ะ
ใช่ครับไปถามให้หน่อยได้ไหมครับ
มันไกลวงไปค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยววงมันหลุดร้านจะหายนะ
เอา ลูกค้าคือพระเจ้าไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะร้านนี้ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
อ่างั้นลูกค้าก็แทง เจ้าของร้านได้ดิทางนั้นอะถ้าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า
แทงได้ค่ะแต่อย่า
เฮ้ย
แต่อย่าแทงเลย
ทำไมอะครับ
อืม กลัว
แทงเลยพี่ผมแทงบ่อยละอยาก
อย่าแทงอย่าแทงค่ะอย่าแทง
<laughs>
จะให้กาแฟกินก่อนไหมใจเย็นๆนะ
กาแฟร้อนครับไม่กินหรอก
ใส่น้ำแข็งให้ได้ค่ะเอากับเอาแบบเย็นได้ ปั่นให้
ได้ครับแต่ขอได้ยินเสียงน้ำแข็งด้วยนะทำให้ผมดูเลยเดี๋ยวผมจะยืนดูคุณทำ ขอได้ยินเสียงน้ำแข็งด้วยด่วนเลย
ได้
โอเค
ใกล้ๆกันมาใกล้ๆกันมาใกล้ๆเลย
อ่าโอเค อันนี้เป็นไรครับอะไรติดคอหรือเปล่า
อ่ะ อ้าวเสียงน้ำแข็งไง
แล้วอะไรคือทำกาแฟหลังตู้ครับนี่หน้าตู้อยู่นี่ครับนี่อยู่นี่
เอ้า เออ ยังไงต่อมันเต็มตัวค่ะคุณลูกค้าเอาไว้ก่อนนะ เรียกอะไรคะเนี่ย
ศูนย์ห้าสามหนึ่งหกหนึ่งครับ
เลขกระเป๋าค่ะไม่ไม่ใช่อันนั้น
อ๋อ สองแปดศูนย์ครับสองแปดศูนย์
อ่ะไม่ต้องทำกาแฟใหม่ใช่ไหม โอ้คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอากาแฟแอลหนึ่งแก้วครับ
สักครู่ค่ะ
ไหนเสียงน้ำแข็งอะครับ
อันนี้เอาธรรมดาใช่ไหมคะไม่อันนี้ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เอาเย็นเนาะปกติเนาะคุณลูกค้าผู้หญิง
ใช่ครับ
กระเป๋าสองหกหกครับสองพันนะคะกระเป๋าเลย
แป๊บนึงนะคะ
แม่ค้าร้านกาแฟอะไรใส่เอวลอย ไม่เคยเห็น
กระเป๋าเจ็ดสามสามครับ
ใส่ได้ค่ะใส่ได้ สองหกหกครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อ้าวลืมอ่ะ ใส่น้ำแข็งเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
งั้นไม่จ่ายครับ สองแก้วเนี่ยไม่จ่าย จนไปเลยครับ
ไม่ต้องจ่ายไม่ไม่ต้องจ่ายค่ะไม่ต้องจ่ายไว้ไว้รอบหน้ามีค่อยจ่ายก็ได้ไม่
ไม่มีสักรอบหรอกครับไม่คงไม่มีหรอกสักรอบอ่ะ
เป็นไร
ก็จะกินฟรีไปเรื่อยๆชีทั้งชีวิตอ่ะ จนกว่าร้านจะปิดอ่ะ
อืม ได้เสมอค่ะอุ๊ย อันนี้คุณลูกค้าชื่ออะไรนะคะเสียงคุณจัง
สมหยอยปอยเปตครับ
สมหน่อยปอยเปะ ใครตั้งให้คะเนี่ย
แดดดี้ครับ
โอ้ daddy น่าจะอยู่น่าจะ taste ดีชอบกิน อะไรแถวแถวภาคอีสานหรือเปล่าเอ๊ะคุณลูกค้าสมหย่อยคะ
ว่าไงครับ
หวัดครับตาหนวด
เหมือนเราเคยเจอกันอ่ะ
เจอกันที่ไหนครับ เจออยู่ที่ไทยหรือเปล่า
เสียงคุ้นอ่ะ ที่นี่แหละ
อ๋อไม่เจออยู่ที่ไทยใช่ปะ
และที่นี่ที่ไหนและที่ไทยคืออะไรอะคะ
เอ้าที่นี่ก็แฟมิเลียไงครับ
อ๋อใช่ค่ะเราเจอกันที่นี่เราตอนนั้นเสียงเสียงคุณลูกค้าเหมือนเหมือนเหมือนคนชื่อโท
คุณเก็บผมเอาผมไปฝันเลยเหรอ
อืมอืมไม่ค่ะแต่มันเหมือนไง ถามว่าใช่คนเดียวกันไหม
เหมือนใครครับเหมือนใคร
คนนั้นเขาชื่อโทนา ที่ผมฟูๆหน่อยใช่
อ๋อ อ๋อ คนเสียงเหมือนเยอะครับ ผมวัยรุ่นบ็อกซิ่ง
อ๋อ อืม boxing ด้วย
ใช่ครับ อันนี้แม่ค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
เอ้ยแม่ค้าชื่อกะหล่ำค่ะ
ขายของก่อนไหมครับ
ซื้อกาแฟหน่อยครับ
ใครครับ คุณลูกค้าเราเลยครับ
เอา L สองค่ะทำเคสเต็น
ได้ครับกระเป๋าอะไรเอ่ย
หนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะ
แม่ค้ากระเป๋าสองหกหกครับ
อายุเท่าไหร่ครับปีนี้สี่สิบยังครับหรือว่าห้าสิบละ
ปีนี้เหรอะคะปีนี้ยี่สิบค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อายุอายุเท่าไหร่ครับปีนี้อายุเท่าไหร่
แก่ ยี่สิบหน่อยๆค่ะ
อุ้ย เด็กไปเปล่า
อยากให้เท่าไหร่คะอย่างนั้นอะ หรือต้องสามสิบคะชอบแก่ๆหรือเปล่า
อันนี้ถามแบบ โยนหินถามทางหรือว่าแบบอะไรครับเนี่ย
อ้าวก็ถ้าชอบแบบไหนจะได้เป็นแบบนั้นไงชอบไม่ถ้าไม่ชอบเด็กๆเดี๋ยวแก่ให้ก็ได้
ชอบแบบสามขวบอะครับได้ไหม กำลังดิ้นดิ้นเลย
ไม่นะ
ก็ยัง <laughs> ไม่เหมาะครับไม่เหมาะเท่าไหร่ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะอันนี้
ค่ะ เป็นเป็นยี่สิบไปแหละดีแล้ว เว้ยได้ชอบเด็กๆเหรอคะเนี่ยมีน้องอยู่นะน้องแบบเด็กๆเด็กๆเลยอะค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับน้องอะ
อืมไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้เป็นแม่เล้าป่ะครับเนี่ยขายน้องให้
โอ้ไม่ใช่แม่เราค่ะไม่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 มีน้องแค่แบบมีน้องชอบทรงแบบแบบคุณอะอุ้ยน่าจะเข้ากันได้อยู่นะคะเนี่ย
ใช่เหรอครับ
ใช่
เขามีแฟนหรือยัง
เขายังไม่มีแฟนค่ะแต่เขาแบบ
อืม
คลั่งรักคนคนหนึ่งมากๆแล้วคุณก็เหมือนด้วย
อุ้ย อุ้ย
คุณเหมือนคนคนนั้นที่เด็กมันคลั่งอะ
อุ้ย
สนใจไหมคะ
ใครอะ
โอ้น้องกระหล่ำชื่อน้องเฟย์ตัวเล็กๆน่ารักเป็นเด็กสามขวบ
เหมือนผมด้วยเหรอ
เขาบอกว่าเขา อืมเขาเขาไม่รู้ว่าคุณ คุณชื่ออะไรแล้วนะ สมหยอยคุณคุณสมสมหยอยไม่รู้ว่าคุณสมหยอยรู้จักคนที่ชื่อ Jackeyy หรือเปล่าโอ้น้องเฟย์เขาชอบคนนั้นมากเลยนะ
ใช่เหรอครับ
ไหว้หลวงปู่แจ็คเร็ว
ใช่ค่ะแบบข้างมาก
จริงอะ
อืม แต่เสียงเหมือนคุณเสียงคุณสมหยอยเหมือนมากเลยอะ
เขาเคยได้ยินเสียงผมด้วยเหรอ
หืมเคย
เขาเคยมาด้วย
ไม่ไหวละสาธุเก้าสิบ
เขาเคยเจอ
เคย
เก้า
ผมด้วยเหรอ
เคยอุ้ยไม่รู้เคยหรือเปล่า
ผมไม่เคยเจอใครเลยนะช่วงเนี้ย
แต่คุณชื่อสมหยอยคุณไม่ได้ชื่อ Jackeyy นี่
โอเค เอาผมไปแทนได้ไหมล่ะ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
ถ้างั้นอะ
Jackeyy เก้าฮาร์ดครับ
ได้ได้อยู่แล้วค่ะคุณสมหยอยก็ดูเท่ไม่เบาเหมือนทรงเปน่าจะชอบแหละ
ตรงเอด้วยครับบอกเขาด้วยว่าผมทรงทรงเอ
เออะไรคะ
ขายยาอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ย ไม่เอาน้องยังเด็กไม่ไม่ไม่ยุ่งดีกว่าค่ะ
ถ้าน้องคุณ ดมกาวเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวผมกลับมาคุยด้วยถ้าน้องคุณเริ่มดมกาวเป็นอะ
น้อง <laughs> น้องน้องเป็นผู้หญิงคุณสมหยอยน้องเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน้องจะไปดมกาวทำอะไรคะ
เอา ก็ผมชอบผู้หญิงแบบเนี้ยครับ
น้องยังเด็ก โอ้ยชอบแบบทรงแบดแบดเหรอคะ
ไม่ครับชอบผู้หญิงดมกาวครับ ทินเนอร์อะไรพวกเนี้ย ชอบเลยแบบนั้นครับ ผมขับเรียบร้อยไงแล้วปาดเบาะด้วยเอาจริงๆอะผมแบบก็เลยชอบสไตล์นั้น หรือว่าให้เขาแบบ สมัยเรียนเนี่ยถ้าเขาถ้าเขายังเรียนอยู่นะก็ให้เขาแบบตบหน้าเพื่อนสักทีนึงก็ถ่ายคลิปมาให้ผมดูครับผมชอบ ความรุนแรง
คุณสมใหญ่คะแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะน้องยังเล็กกระหล่ำไม่อยากให้น้องโตไปไม่
ให้เขา เอาถ้าเขาไม่อยากถ้าคุณไม่อยากเขาตบหน้าเพื่อนให้เขาตบหน้าคุณก็ได้แล้วถ่ายคลิปมาก็ได้ครับ
ก้าวร้าวเกินไปค่ะไม่เอา ทำไมคุณชอบคนก้าวร้าวคะฮะคุณเป็นนักเลงเหรอ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมปาดเบาะไงครับผมเรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อยปาดบอกต้องต้องตบตีด้วยเหรอคะ
อยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจะให้น้องคุณมีรอยท่อด้วย ถ้าเจอกันอ่ะเดี๋ยวผมพาซ้อนเวฟ
งั้นเราอย่าเจอกันเลยค่ะให้น้องเฟย์ไปเจอคนที่ดีดีกว่า คุณสมหยอยคุณไม่เหมาะกับน้องเฟย์
ผมไม่ใช่แจ็คนี่ คุณจะพูดอะไรก็ได้
หกปี
ไม่ใช่แจ็คแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรขนาดนั้นไหมล่ะ
เอาก็สไตล์ผมไงชอบผู้หญิงดมกาว
แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไงคะดมกาวแล้วมันจะยังไงคะอนาคตจะไปไหวหรอ
จมูกบานนะครับแล้วก็ปอดก็พังหน่อย เดี๋ยวโตสักสิบ
เออ
สิบห้าอย่างเงี้ย
สติ้งอีกลิตสติ้งอีกลิตสติ้งอีกลิต
สิบห้าเดี๋ยวเดี๋ยว สิบห้าเดี๋ยวเริ่มให้สักแขนยาวละ เดี๋ยวสักสไตล์ญี่ปุ่นแขนยาวละเดี๋ยวพอสิบหกปุ๊บลงขาเลย
อืมคนนี้มันสุดทางจริงๆขอให้เจอผู้หญิงในฝันคนนั้นไวๆนะคะแต่คงไม่ใช่น้องเฟย์แน่นอน
เดี๋ยวสิบแปดเดี๋ยวผมส่งติดคุกเลย
ไปติดคุกทำไม คุณมันทรงเอเหรอ
เอาธรรมดาครับเขาชอบบอกเขาบอกว่าชอบผู้ชายสไตล์แบดแบดครับช่วงเนี้ย
มันก็แมสเกินไปนะคะเนี่ย
เหลือให้อ่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาปัจจุบันก็เดี๋ยวให้ดมกาวเสร็จดูดกัญชาต่อเลยครับ ดีไหมผมว่า น่าจะเหมาะนะ
โพรงจมูกมันจะพังเอานะคะเนี่ยสงสารนะคะไม่ไม่ไม่เอาทางนั้นได้ไหมทางอื่นได้ไหม
เอางี้อ่ะเดี๋ยวหลังเลิกเรียนอ่ะเดี๋ยวผมพาไปโดดน้ำคลอง ว่ายน้ำเล่นกันดีกว่าว่าง
เอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้น่าจะดีกว่าดมกาวค่ะ
ๆเดี๋ยวตีลังกาเลยให้เขาตีลังกากลับหลังอ่ะแล้วก็โดดให้ผมดูอ่ะถ้าเขาโดดได้เลยผมชอบเขาเลย
ตีลังกาลง คลองเหรอคะ
ใช่ครับ
เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยนะ
ขอท่าสวยๆด้วย เอา เด็กก็ต้องโตป่ะครับสักวันหนึ่งอ่ะ
โตไปก็ต้องเป็นเด็กดีนะคะแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวพอโดดน้ำเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยีใบต่อเลยครับนั่งยีใบกันดีกว่า
คุณสมหยอย
ใช่แล้วครับผมสมใหญ่เองครับ
ไม่คนนี้ชื่อสมหยอยแค่ใคร
ผมสมถุยครับ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพอแบบถ้ายังไม่พอใจเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปรัดแขนอีก เดี๋ยวผมเอาสายยางรัดแขน
อืม เข้าปืดอ่ะ
พอแล้วพอแล้วสมหยอยพอแล้วมันเกินไปแล้วแบบนั้นน่ะจะพาเด็กไปทำอะไรกันแน่เนี่ย เด็กโตไปต้องเป็น
เอ้า
ไอ้ดาวินอยู่ไหนวะ
ผู้หญิงที่น่ารักน่ารักไม่ใช่แบบนั้นเอาไปรัดคงรัดแขนอะไร
ก็จัดเต็มให้ก่อนไงครับโตก่อนเลยไง
หมดกัน
แล้วคุณจะเอาก่อนไหมล่ะตอนเนี้ยผมมีอยู่นะในกระเป๋ากางเกงอะ
อะ ไม่ไม่เอาค่ะไม่ไม่ไม่น่ากลัวจังเลยสมหยอย
ผมมีกาวอยู่เนี่ยเอาไหม
สมหยอยน่ากลัว
ดมก่อนไหมครับสักทีนึง
ไม่ค่ะแค่แค่นี้มันก็หนักแล้วคุณลูกค้ารับอะไรคะ
ซื้อกาแฟหน่อยครับ เอาไซส์ L สองแก้วครับ
เอาอะไรเอ่ย
ผมกระเป๋าแปดเอ็ดครับ
คือ
สี่พันครับ สองหกหกครับ ยังไงคะ
น้องคุณพกแป้งมาครับ
โอนไปแล้วครับขอบคุณครับ
รองพื้นไม่ต้องเน้นแป้งครับเน้นแป้งแป้งกับอุแป้ง
ขอบคุณค่ะ แป้งพงแป้งพับแป้งกระป๋องอะเนาะ
แป้งกับอุทัยครับสองอย่าง
อืม น่าจะมีแหละยังเป็นเด็กๆวัยรุ่น
แล้วแล้วตอนสงกรานต์ก็มัดมัดมัดผมเป็นอาหมวยครับแล้วก็เดี๋ยวซ้อนเวฟร้อยผมไปเดี๋ยวผมพาเนี่ยใกล้สงกรานต์แล้วด้วย
โอเคค่ะได้อยู่น้องน่าจะชอบแหละอะไรแบบนั้น
ขอขอแบบขอถ่วงเป็นด้วยนะครับเพราะว่าผมพอดีชอบยกล้อ
กลับมาซับแล้วงับ
ฮะ ไอ้ที่ว่านี่คือจะไปเป็นสกอยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมจะพาน้องโตเร็วๆครับ
โอ้หย่อย โตไปในทางที่ดีเธอ
เดี๋ยวพอ
ผมใหญ่อายุเท่าไหร่คะ
พอเล่นสงกรานต์เสร็จใช่ไหมครับก็ นั่นแหละเดี๋ยวไปโดนตำรวจจับกันก่อนแล้วก็ให้เขาจ่ายตังค์ให้ผมด้วยผมไม่มีตังค์ไง ส่งซ้อหน่อยแล้วเดี๋ยวให้เขาเป็นส่งซ้อหน่อย
เออ คงคง คงเป็นไปได้เป็นไปได้อยู่ถ้าน้องชอบสไตล์เนี้ยนะแต่ยังไงก็ลำจะ แล้วแต่น้องแล้วกัน
อย่างแรกคือดมกาวครับบอกเขาเลยว่าถ้าเขาชอบอ่ะเดี๋ยวผมพา
เอาจริงๆนะสมใหญ่ใครจะเอาชีวิตไปทิ้งอะไรแบบนั้นสิ่งที่สมใหญ่บอกคือมันอะไรก็ไม่รู้มีแต่คุกกับตาราง สมใหญ่ไปเถอะ
เดี๋ยวสัก เดี๋ยวสักกิโมโนด้วยเต็มหลังเลย
สมใหญ่โหดเกินไปไม่ไหวหรอกน้องไม่ไหวหรอกน้องยังเด็ก
เดี๋ยวผมแทงให้เอง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสักมือด้วย แบบ
สมใหญ่
สักมือเลยอะสักหลังอะ เดี๋ยวผมพวกผมเป็นศิลปะไง
มันจะเปลี่ยนเด็กผู้หญิง
ศิลปะไง
จ้ะ หน่อยกลัวแล้ว
เดี๋ยวพอเนี่ยเริ่มเริ่มจบมต้นปุ๊บเดี๋ยวขึ้นคอเลยขึ้นคอเสร็จขึ้นหน้า
แต่ขายของแบบนี้นะ
สักหน้าผากเลยว่ารักพี่สมหยอยจังเลยนี่เป็นไง
เฮ้ย
งูงู
อยู่กับสมหยอยต้องอดทนเลยนะ มันคงจะเท่น่าดู น้องจะไหวหรือเปล่าขนาดนั้นอะ มันหนักเกินไปหรือเปล่า
ไหวอะผมว่าไหวคนเราอะ
ใช่เหรอ อยู่กับสมหยอยสมหยอย
ลองไหมครับลองสักวันไหมลองเขาอยู่ผมสักวันไหมล่ะ
ไม่ สงสารน้องอะต้องถามน้องว่าน้องไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวพากรีดแขนด้วยครับเดี๋ยวพากรีดแขนด้วย
สมหยอยเกินไป โอ้โหอย่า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 
เอา
น้องเจ็บ คุณลูกค้าซื้อกาแฟไหมคะ เอาไซส์อะไรเอ่ย
เอาไซส์แอลสองครับ
กระเป๋าไหนคะ
สองสามหก
อะไรอีก
สองสามหก
เดี๋ยวมาใหม่